สวัสดีครับพี่น้อง พบกับช่องตั๋น อรรถพล ลำเพลิน Official ครับพี่น้องครับ มีพ่อเพิ่นได้หยังมาเนาะนี่ ได้ข่าออก ได้ข่ามา สิเฮ็ดจั่งใดนี่พ่อ สิเฮ็ดจั่งใดกิน
เออ ต้มปลาดุก ต้มปลาดุกสิใส่ข่าหลายๆ นี่สิต้มปลา
อุ้ย ข่า หัวข่าบักงามเลยพี่น้อง
เออ ต้มยอดข่าแจ่วกลางเว็น อาหารกลางเว็น นี่สิเอาข่าอ่อนใส่ต้มปลา แล้วก็กินออกมากินได้เลยนี่
ปลอดสารพิษ
ตัวนี้สิไปใส่ต้มปลา แล้วก็ออกมากินได้เลย
กำลังพอดีเลย บ่แก่พอ อันนี้ก็สิลอกต้มบ่นี่ ลอก ลวกแจ่วบ่นี่
ออกมาเฮ็ดป่น ต้มเอา บ่ได้แกงเด้ ต้มเอาแล้วก็ออกมาเฮ็ดป่น แล้วก็แจ่วยอดข่านี่ ยอดข่านี่สิไปปอกก่อนเลย ยอดข่าสิไปปอกก่อนนี่ บ่ทันแล้วนี่
มันขึ้นมาจากนา
ต้มยอดข่าก่อน
มันได้ขึ้นมาจากนา
ยาสมุนไพร
นี่
ยาสมุนไพรสมัยโบราณ มันสิแก้สารพิษได้หลายอย่างหลายแนว
โอ้ พี่น้อง เก้าอี้นี่มาเอาไปได้นี่พี่น้อง
อาหารแปรรูป
สนใจทักมาถามมาครับพี่น้องครับ บ่ได้ใช้งานครับ นี่ยังใหม่ๆ อยู่เลย
เบาหวาน
นะครับ เนี่ยให้มาเอา เก้าอี้ตัดผมครับ ยังใหม่อยู่เลย ผมใส่ได้ไปจักหัวซื้อมา เบิ่งนี่ นี่ยัง ถุงนี่ยังใหม่อยู่ครับพี่น้อง ลายงาม ลายสก๊อตพร้อม มาเอาไปนะเด้อนะครับ ผู้ใดสนใจสอบถามได้ครับ นี่เพิ่นต้ม เพิ่นสิต้มปลาดุก ต้มปลาดุก นี่ ใส่ไปแล้ว ปลาดุก หอมห่วยๆ
ผักปังแน่ หยังแน่ หลายๆ อย่าง กินอาหารธรรมชาติ มันสิ
เดี๋ยวเอามาแกะได้ปะนี่ นี่พี่น้อง ผู้ลางคนเคยเห็นแต่ตอนมันอยู่ในตลาดแล้ว แกะออกก็เหลือแต่แนวอ่อนๆ มัน เอาธรรมดามันก็เป็นตามยุคตามสมัย
แปรรูปหมด ของสำเร็จมาจากร้านเซเว่นอีเลฟเว่น
จุเขาก่อน ไฟคอย ปลาดุก ใส่ข่านี่ ข่าลงไปแล้วพี่น้อง เห็นบ่ ชมพูชมพูเนาะ หอมห่วยๆ อันนี้เพิ่นต้มแล้ว พ่อก็จะเอาออกมาบีเนื้อนะครับ ป่นบัด เพิ่นเอาไปแกะแล้วพาไปเบิ่งเพิ่นแกะ
โรงเรียนก็
แกะข่า
เลิกโรงเรียนก็งน
แกะข่าแล้ว นี่แกะข่าเห็นบ่
คนสมัยนี้ไปส่งนักเรียนก็
พี่น้องสูตร
เงินบ่
อ่านได้แล้วเห็นบ่
คนสมัยนี้ยุคปัจจุบันนี่
อ่าน
ไปส่งหลานเถื่อก็เงิน ไปรับมาก็เงิน แล้วลงพิมพ์พ่อลงพิมพ์แม่มันเกิดบ่ แต่คอยสมัยนั้นก็บอกดีดอกคันมีงานได้บาทสองบาทนะว้อยว่าบุญสุดยอด
นี่แกะข่าไป
กินตับห้องกินนายบักขามก็แล้วไป
พี่น้อง เบิ่งเอาแกะให้เพิ่นเบิ่งนะ
แต่เดี๋ยวนี้มันเป็นจังซาน
แกะให้เบิ่งหน่อยนี่
เอานี่นี่แก้แบบนี้ดูปอกข่านี่จากเข้าไปแล้วทางกลาง
ครับ ปอกยอด ปอกทั้งยอด
ทางกลางเราเชือกไปโลดสิเอายาวปานใด
นี่ นี่
นี่สิเอายาวปานใดก็ได้เลย จับ
บางคนเคยเห็นแต่มัดอยู่ในตลาดนะพี่น้อง
กลางแจก ไปนี่โอ้ยเขาจะทอดตลาดได้เว้ย เขาทอดขายตลาดได้เนี่ยเขาบ่แม่นของเราอะไรนี่เขาอีกไวกว่านี้
แม่นบ่
นี่เพิ่งเลียนแบบครับ เลียนแบบเขาบ่ได้นี่เลียนแบบคนในโทรศัพท์ละ ก็บ่ได้เฮ็ดเองหรอกมีในโทรศัพท์เพิ่นให้เฮ็ดให้มีเคล็ดลับของเพิ่นอยู่
อืม
เอาสั่นได้บ่เอายาวนี่
โอ้ก็ได้หักคือเก่าแล้ว
เพิ่นมีดเพิ่นตัดครับมีดเพิ่นตัดป้ายครับ เอามีดเพิ่นตัดป้ายตรงนี้เพิ่นก็จีกเลยเด้ เพิ่นก็ตีนคีบ ตีนคีบแน่นๆเชี่ยไปเลยเพิ่นว่า เอายาวปานใดนี่เอาสุดก็ได้เด้ดู มัน นี่ของเพิ่นเฮ็ดง่าย ปอกข่านะอย่าไปปอกยากบ่ต้องปอกมาแต่ต้นมันดอก อย่างหัวมันก็ไว้หั่น มันกินบ่ได้หรอกมันอิหยังมันคืนบ่
อืม
มันคืนอยู่ คืนก็เอาไว้ใส่ป่นใส่แจ่วไป
หัวงามพี่น้องขาวขาวเลย
หักออก มันปอกบ่ยากได้ปอกข่านะปอกข้าวเดียวเลยจีกโลดกลางนี่ครับ จีกเข้าไปได้กลางนี่ จีกมันได้กลางเอาตีนคีบไว้เลย
แหก
ตีนคีบแน่นชั่วไปโลด คันมันออก บอกข้างเอามาอีกออกกลางอีกมาอีก ไปบัดนี้ยอดมันก็สิอยู่ตัวน่ะยอดมันบ่ขาดได้เลยพูดน่ะ นี่ยอดมันก็บ่ขาดดอก
เป็นคนมีค่า
มันสิปอกยากนะปอกข่าอย่าไปปอกยากวันนั้นเอาปอกมาแต่เงามันก็โอ้ย หมดมือมันก็บ่ได้พอต้มเด้
ครับ
นี่ถือว่ามันเฒ่าแล้วนะนี่มัน ต้นมันใหญ่แล้วนี่
ฝนบ่ตกครับพี่น้องเมื่อคืนตกอยู่ นี่พอมันเฮ็ดกิน เบิ่งอยู่เฮ็ดอยู่เฮ็ดกินตามวิถีชีวิตบ้านๆ ผมก็นั่ง อันนี้แหม เฮ็ดปิ๊กเขาควาย พอดีไปหาอาจารย์มา ไปอิหยังเกาะ ไปเยี่ยมอาจารย์ผู้เพิ่นสอนแคนผม แต่สมัยเพิ่นให้เขาควายมา เพิ่นเห็นว่าผมเฮ็ดปิ๊กซั้นเด้ เพิ่นก็ได้ให้เขาควายมา เขาควายลาวบ่ได้ใช้ มีอยู่ห้าเขาก็ได้มา เฮ็ดกำลังขัดพี่น้อง บ่มีเครื่องมือก็ขัดมือนี่นะ ไปซื้อกระดาษทรายมานี่ กำลังสิขึ้นรูปแล้วครับพี่น้อง เฮ็ดไปซั่นละ แล้วก็ยามบ่ายก็สิไปส่งเพิ่นสองอันเพิ่น เมื่อคืนมีอาจารย์เพิ่นเฮ็ดพิณนะครับ เพิ่นสั่งมาสองอัน สิได้ไปส่งเพิ่น นี่ครับ นี่สิได้ไปส่งเพิ่น มีทั้งเขาควาย เขางัว ควายดอนนี่ สีขาวเป็นควายดอน ควายดอน เพิ่นสั่งเขาควายดอนไว้นะ ปิ๊กดีดพิณครับ เขาควายดอน ก็สิไปส่งเพิ่นยามบ่ายนี่ บ่ายๆ อันนี้เป็นเขาควายดำ นี่เขาควายดำที่ผมเฮ็ดเมื่อวาน นี่พี่น้อง เขาควายดำ ต่างกันนะครับ เขาควายคือกัน แต่ว่าควายดำควายดอน ต่างกันเนาะพี่น้อง สนใจสอบถามได้ครับพี่น้อง เฮ็ดไปซั่นละ พอได้มีรายได้ตื่มกันพี่น้อง หาเฮ็ดไปซั่นละ เวลาว่างเนาะ แนวกลับบ้านมามันบ่มีหยังนี่ก็เลย ดีกว่านั่งซื่อ ต่อพัดลมมานั่งขัดมือครับ ฟังเพลง ฟัง The Ghost ไปนำ บรรยากาศ โอเคพี่น้อง เดี๋ยวคลิปนี้ไว้ส่ำนี้ซะก่อนครับ เดี๋ยวพ้อกันใหม่คลิปหน้า อย่าลืมนะครับ ผู้ใดสนใจครับ เก้าอี้ตัดผม บรรยากาศหกหมดแล้วนะ ตะกี้เฮ็ดเป็นร้านตัดผม ได้บ่โดนปานใดก็ได้ไปเป็นหมอลำก็ได้หยุดไว้นะครับ นี่ครับ บ่ได้ใช้พี่น้องครับ ผู้ใดสนใจนะครับ สอบถามเข้ามาได้ครับ โอเคพี่น้อง พ้อกันใหม่คลิปหน้าครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ